โห ปา โด ปา โดอีพออีเมเอ้ยนะฮะ ปา โอ้สุดยอดแห้ง สุดยอดอีที่ขอบอกสุดยอดแห้งนะฮะ ตาบ่อยากเสือสายตาเลยฮะบาโบ
กราบสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวและที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อสาวผู้ไทยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เลี้ยงเดี่ยว channel เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เนาะสาวผู้ไทยก็ สิพาพี่น้องไปเบิ่งถนน หนทางที่สวยงามที่สุดเนาะทางขึ้นภูเขาเนาะก่อนอื่นก็ขออนุญาตอ่า reaction คลิปอ่านบ่าวโบเนาะอ้ายโบเนาะขออนุญาตเด้ออ้ายโบเด้อถ้ามีคำเว้าใดที่ผิดพลาดเนาะ หรือว่า เว้าบ่ม่วนบ่ซื่นก็ขอกราบขอโทษขออภัยนำอ่า พี่ๆ เอฟ ซี นะบัดนี้เด้อทุกคนเด้อเนาะ อ่าสาวผู้ไทยบ่อยากเชื่อเนาะว่าทางขึ้นภูเขาจะเป็นทางคอนกรีตที่สวยงามขนาดนี้ทุกคน ป๊ามันแม่นอีหลีบ่พี่น้อง ว่าทางขึ้นภูเขาเนาะอยู่ที่ต่างจังหวัดเนาะซึ่งอ้ายโบเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานทุกคนแล้วเพิ่นได้ถ่ายวิดีโอนำวิดีโอดีๆมาให้เบิ่งเนาะเอาขอบคุณขอบคุณขอบใจอ้ายโบเนาะขอบคุณอ้ายโบเนาะที่ นำวิดีโอดีๆมาให้รับชมเนาะ เอาเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาก็ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องป๊าดมันแม่นแท้บ่พี่น้องว่าทางขึ้นภูเขาทางไปป่าไปเบิ่งนำกันพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นการสนับสนุนสาวผู้ไทยโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อโถอีพออีแม่เอ๋ยนะฮะ นี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์นะฮะเข้ามาในป่าเสาไฟฟ้านี่ฮะนี่แหละ ประเทศที่น้ำไหลไฟสว่างต้องแบบนี้นะท่านผู้ชมครับนี่และฝั่งซ้ายมือบ่าวโบ้นะก็จะมีเหมือนเส้นทางที่กำลัง อ่าเหมือนจะเข้าไปในไปบ้านเนาะหรือว่าไร่สวนกันแล้วกันฝั่งขวามือก็มีนะท่านผู้ชมครับนี่ เอาเข้าไปเบิ้งข้างในว่าจะเป็น แบบไหนลองเบิ้งลองเบิ้ง อ๋อ โอ้โห ทางเข้าป่าพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ขนาดนี้เลยบอขนาดนี้เลยบอพี่น้องเอ๋ย โอ้ยบ่อยากเสือ ห่วยบ่อยากเสือก็ต้องเสือได้นะพี่น้องเอ๋ยนะเพิ่นเฮ็ดขนาดนี้ป้า โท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  โห ขนาดนี้เลยบ่นี่ฮะบาวแจ๊บบาวตูดเอ้ยบ่เบิ่งบาวโบเด้อประเทศไทยประเทศป้า โอ้โห บอกเลยคำเดียวเลยว่าสุดยอดสุดยอดแห้งนะฮะ สุดยอดประเทศไทยนะฮะเบิ่งเอานี่ครับ เพิ่นพัฒนาอย่างจริงใจเพิ่นพัฒนาอย่างทั่วถึงนะฮะแม้แต่ทางขึ้นป่าขึ้นภูเขาเพิ่น โอ้ ป้า โธ่ บาวโบถามนะถามชาวบ้านเพิ่นว่าพื้นที่แห่งนี้นะมันเป็นภูเขานะ บาวโบก็เลยถามต่อว่าแล้วมีชื่อภูเขาบ่เพิ่นว่า เพิ่นว่าเป็นภูเขาสามชั้นเนาะ โหฟังนี่ก็มีพี่น้องเอ้ย อ้าว ไปฟังนี้ก่อนกันแล้วกันไปพิสูจน์ก่อนกันแล้วกัน โอ้ยทางขึ้นภูเขาพี่น้องเอ้ยประเทศไทยเบิ่งเอาเนี่ยฮะ นี่แหละคือคือการพัฒนาเนี่ยคือการพัฒนาอย่างจริงใจการพัฒนาอย่างทั่วถึงการพัฒนาที่เห็นได้ว่า เอาใจเนี่ยเอาใจนะฮะทำอย่างจริงใจพัฒนาอย่างจริงใจเพื่อคนไทยเนี่ยคนไทยไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดนะฮะคนที่อยู่ตามบ้านนอกชนบทของประเทศไทยได้ถนนดีเมื่อถนนดีนะท่านผู้ชมครับสิ่งดีๆก็จะตามมาไม่ว่าจะเป็นความเจริญนะฮะหรือว่า สถานที่นะครับว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะหมู่บ้านหรือว่า บ้านพักนะฮะนี่แหละครับท่านผู้ชมครับอย่างที่บ่าวเกริ่นไปก่อนหน้าว่านะฮะว่า ถนนดีไปถึงไหนความเจริญก็จะตามมาเนาะท่านผู้ชมครับถนนนำพาความเจริญ ไปหานั่นเอง โอ้โหโห อ๋อพี่น้องเอ้ย ควานนะ โอ้โห ไปเรื่อยๆก็ยิ่งเห็นเนี่ยบอสเสือกับบังมาโบนะเดี๋ยวจะมาหาบาบาโบเว้านะฮะนี่เนี่ยนี่ทางคอนกรีตเข้าป่าประเทศไทยนี่อยู่บนภูเขานะบาโบอยู่บนภูเขาเนี่ยภูเขาน่าจะเป็นภูเขาสามชั้นนะฮะตามที่ มีเอ่อ คนไทยบอกนะอ้าวเนี่ยมาสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ เนี่ยนี่นี่คือทางเข้าป่าเนี่ยนี่ นี่คือทางเข้าป่านี่คือรอยต่อเนี่ยฮะรอยต่อของ ถนนคอนกรีตนะฮะเดี๋ยวบาโบจะขออนุญาต ออกไปด้านนอกนะครับเพื่อจะ ตามหาถนนที่สวยงามนะครับ โอ้ย ยังไงบาวตุนกับบาวเจ็บแล้วมาเห็นเด้ เห็นบ่เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมบาวหมูสุลาเสียงแค่เล่าเนี่ยพาท่านผู้ชมมาเบิ่งสิ่งที่บอกไว้เลยว่า ตื่นเต้นสำหรับตัวเองเนี่ยเพราะว่าอย่างพี่น้องเนี่ยถนนคอนกรีตเนี่ยถนนคอนกรีตขึ้นภูเขาเนี่ยตอนนี้บ่าวอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีเห็นแล้วเป็นยังไงท่านผู้ชมเห็นแล้วคิดยังออกบ่อเนี่ยฮะคิดยังได้บ่เนี่ยฮะส่วนตัวบ่าวคิดได้แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้แน่นอนเนาะพี่น้องเพราะว่าจังไหนเอาที่แท้เพิ่นเอาปูนขึ้นมาสร้างเนี่ยเพิ่นเอางบประมาณมาเฮ็ดเนี่ยหลายล้านบาทได้พี่น้องเอ้ยเนี่ยบ่ว่าจะเป็น ไฟฟ้ามีพร้อมนะฮะพื้นที่ที่ท่านผู้ชมเห็นนี้คือพื้นที่ภูเขาและเป็นพื้นที่สปกนะครับสปกคนไทยมันจะเอิ่นมาจากไหนเนาะอาจจะเป็นสปกพื้นที่ในการทำกินหรือว่าปฏิรูปอย่างสักอย่างนี่แหละบ่ก็บ่แน่ใจนะฮะ ถือว่ามื้อนี้มาเรียนรู้มาเบิ่งมาเห็นแล้วก็มาสัมผัสโดยตัวเองสิ่งไหนที่บาโบเองเห็นแล้วก็ อยากจะถ่ายทอดนำเรื่องราวนี่มาให้พี่น้องได้เห็นได้รับชมนำบาโบน้ำนี่คือของจริงนี่คือของแท้นี่คือประเทศไทยพี่น้องแต่สิ่งที่บาโบสงสัยไฟนะไฟมีแหละนะและน้ำนะเพิ่นใส่น้ำจากใสพี่น้องนะฮะเบิ่งน้ำบาโบเด้อนะฮะว่าเพิ่นใส่น้ำจากใส โอ้โห นี่ลงมาตรงนี้นะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยมีแค่นี้บาโบนะฮะมีหลายเลยมีหลายเลย อ้าวยาวต่อไปยาวต่อไปเนี่ยป๊าด ถนนแบบนี้ในเมืองคักๆเลยนะในเมืองคักๆเลยถนนแบบนี้ป๊าดหุ่นนะลงภูเขา <laughs> โอ้ยท่านผู้ชมเอ๋ยเนี่ยเบิ้งในขนาดนี้เลยนะฮะเดี๋ยวจะว่ามันเป็นของจริงนะฝากคลิปวิดีโอนี้ไปทางบ้านบาโบกันแล้วกันพี่น้องเฮาที่อยู่ฝั่งลาวเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนนะที่ได้เห็นและก็สัมผัสน้ำบาโบว่านี่คือของจริงนี่คือถนนหนทางขึ้นภูเขาของประเทศไทยในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะเป็นถนนที่บอกเลยว่าเทคอนกรีตอย่างดีเนี่ยนี่ขับรถไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพลิดเพลินนะเพลิดเพลินได้เห็นได้สัมผัสแล้วก็บอกเลยว่าชวนให้ค้นหาชวนให้อยากจะลุ้นอยากจะไปดูอยากจะไปสัมผัสตลอดเลยนะฮะนี่แหละของแท้เนี่ยสำหรับท่านใดที่บอกว่าประเทศไทยบ่เจริญนะฮะเบิ่งเอาเบิ่งเอาเนี่ยสำหรับท่านใดที่บอกว่าประเทศไทยไม่เจริญดูเอาไว้นะฮะดูไว้ให้เต็มตานะนี่คือทางเข้าป่าทางเข้าป่าเข้าภูเขาเลยนะท่านผู้ชมครับเนี่ยเนี่ยเสาไฟฟ้านะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห นะฮะ เนี่ย ป้าโถ โอ้โห โอ้ยพออีแม่เอ๋ยเนี่ยประเทศไทยเบิ่งเอาเด้อนะครับเบิ่งเอาเด้อเนี่ยถ้าบ้านบาโบมีแบบนี้นะผมก็เลยว่าบ้านนี่เต็มของข้างทางเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าพื้นที่ในป่าเนี่ยไผก็บ่อยากไปอยู่เพราะทางบ่ดีถนนบ่ดีแต่เมื่อเห็นถนนดีขนาดนี้แหละไผสีบ่อยากมาไผสีบ่อยากอยู่อยากยกถนนเส้นนี้ไปไปบ้านบาโบเด้เอาไว้บนภูเขาเนาะคุณนะคอนกรีตอย่างดีครับยางแน่นหนาไปอย่างสุดยอดเลยนะพี่น้องสุดยอดอีนะบอกเลยสุดยอดแห้งนี่ โอ้โห สิ่งที่ตัวเองเห็นเนี่ยสิ่งตัวเองได้สัมผัสนะบอกเลยว่าของจริงของแท้ อ้าว นี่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  ขึ้นภูเขามาตรงเนี้ย โอ้โห ยิ่งขึ้นมายิ่งเห็นนะฮะ โอ้โห ป้า ด ป้าดอีพออีเมเอ้ยนะ ป้า โอ้สุดยอดแห้ง สุดยอดอีนี้ขอบอกสุดยอดแห้งนะฮะ ตาบ่อยากเชื่อสายตาเนี่ยฮะบาโบหนุ่มลาวบาโบเนี่ยบ่อยากเชื่อสายตาว่าจะเห็นสิ่งนี้เนี่ยและมุมนี้มองออกไปจะเห็นธรรมธรรมชาติเนี่ยมันก็เรียกว่า อุดมสมบูรณ์อย่างมากเลยครับท่านผู้ชมครับ ป้ามุมนี้ป้าโธ่ เป็นภูเขาเนี่ย และสิ่งที่บาโบเองเห็นอยู่สิ่งหนึ่งเนี่ยฝั่งนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนะครับว่า ว่าจะมีสิ่งใดที่น่าตื่นเต้น และตอนนี้บาโบขึ้นมาบนภูเขาเนี่ยฮะ และสิ่งที่บาโบเองเห็นแล้วก็ชื่อว่าชอบแล้วก็แปลกใจ ดินภูเขานี้ถือว่าดินดีแล้วก็ดินแน่นนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ โอ้โห ถนนดีถนนงามพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย พาโถขึ้นภูเขาได้เนี่ย นี่แหละคือประเทศที่น้ำไหลไฟสว่างของจริงเนี่ย เนี่ยนอกจากถนนหลักก่อนนะฮะถนนหลักแล้วจะมี ถนนที่เป็นในซอยเนี่ยนี่ครับ จะเป็นเหมือน อ่าสปกเนี่ย ถนนสายซอยในแปลงเกษตรกรรมเนี่ยกจกาญจนบุรีระยะทาง ศูนย์จุดสี่หกศูนย์ เนี่ยอ๋อนี่เป็นซอยเข้าไปแต่มีเสาไฟฟ้านะฮะ มีเสาไฟฟ้านี่แหละคือการพัฒนาคือเสาไฟฟ้าจะไปก่อนนะเสาไฟฟ้าจะไปก่อนแล้วก็ถนนจะเข้าไปก่อนแล้วก็ ถนนดินเข้าไปก่อนแล้วก็จะถนนคอนกรีตมาอีกที โอ้รอบเบื้องนี่คือว่าป้า ทั่วทุกภูเขาเลยนะ อ้าวนี่
ป๊าดพี่น้อง เป็นจั่งใดหลังจากที่รับชมคลิปวิดีโอเนาะที่บ่าวโบพาไปพิสูจน์ทางคอนกรีตขึ้นภูเขาทุกคน สาวผู้ไทยก็จนบ่อยากเชื่อในสายตาเนาะแบบนี่คือเป็นทางขึ้นภูเขาที่แท้จริงเลยทุกคน เป็นทางที่เป็นคอนกรีตป๊าดสาวผู้ไทยอยากยกได้เด้อยากยกเอาไปไว้อยู่กับบ้านสาวผู้ไทยเนาะอยากยกเอาไปเป็นทางในหมู่บ้านของสาวผู้ไทยเนาะป๊าดทางขึ้นป่าขึ้นดงพี่น้องของเมืองไทยประเทศไทยสุดยอดอีหลีทุกคน บ่คิดบ่ฝันว่าสาวผู้ไทยสิได้เห็นถนนงามๆขึ้นไปป่าไปภูเขา มีเสาไฟฟ้ามีไฟสว่างเนาะนี่แหละเพิ่นว่าประเทศที่เจริญประเทศที่พัฒนาคือ มีน้ำไหลไฟสว่าง หนทางดีเนาะเหมือนที่อ้ายโบเว้าโอ้สุดยอดอีหลีทุกคน เอ้าสำหรับคลิปนี้สาวผู้ไทยก็กราบขอบบุญขอบคุณขอบ อ่าคุณพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆ สิ่งดีๆแล้วก็ จะว่าจั่งใดเนาะให้สาวผู้ไทยได้เห็นถนนงามๆขนาดนี้เนาะ เกิดมาก็บ่เคยเห็นพี่น้องทางไปป่าไปดงไปภูเขาสิงามขนาดนี้เนาะขนาดทางไปเมืองในบ้านสาวผู้ไทยยังเป็นทางลูกรังทางดินแดงดินตมดินโคลนเลยทุกคนป๊าดโตเมืองไทยสุดยอดอีหลีเนาะเอาสำหรับคลิปนี้สาวผู้ไทยขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อมีคำว่าที่ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทยแหน่เด้อบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเด้อ